เบลล่าอวดชีวิตดีดีอินซาอุ ตื่นมาโชว์หน้าสดสวยออร่า แย่งซีนวิวสวยเต็มๆเลยจ้า คนอะไรตื่นมาก็สวยเลยจ้า โสดแล้วฮอตงานรุมปังเป็นพลุแตกจริงๆสำหรับนางเอกยิ้มหวานอย่างเบลล่าราณีแคมเปญที่ก่อนหน้านี้ที่ได้เกียรติรับเชิญ ร่วมเดินเปิดพรมแดงเทศกาลภาพยนตร์ชื่อดัง ณ เมืองเจดดา ประเทศซาอุดิอาระเบีย หรือที่รู้จักกันในนามประกบเหล่าซุปตาร์แถวหน้าของวงการหลากหลายประเทศเลยจ้า ล่าสุดสาวเบลล่าได้อวดภาพอวดคลิปวันว่างจากตารางงาน ตื่นมาอวดหน้าสด no makeup ดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า ส่งรอยยิ้มหวานทักทายแฟนคลับกันจ้า พร้อมกับระบุแคปชั่นว่า One day in Jeddah ท่ามกลางแฟนๆ เข้ามากดไลค์คอมเมนต์ชมสนั่นไอจีว่า คลิปที่ 3 เหมือนเจ้าหญิงไปพักผ่อนเลย น่ารักมากๆ สวยกว่าวิวอีกจ้า สวยกว่าวิวก็คนโพสต์นี่แหละค่ะ สวยเท่น่ารัก ครบจบที่คนเดียว ยิ้มหวานมากด้วย สวยงามทั้งนางแบบและวิวทิวทัศน์ พี่เบลล่าสวยมาก พี่เบลสวยมาก ทิวทัศน์สวยงามมาก ชอบมากค่ะ พี่เบลน่ารักที่สุดค่ะ และก็คอมเมนต์อื่นๆอีกมากมายสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ